พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณจอห์น เอส แดนเนอร์ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ขอบคุณเสมอ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในสดุดีบทที่ 100 ข้อ 4 จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ คุณจอห์น เอส แดนเนอร์ เป็นพยานว่า
ผมเป็นแฟนตัวยงของข้อความขอบคุณ ผมชอบส่งข้อความ ชอบได้รับ และยังเก็บสะสมข้อความขอบคุณ ที่เคยได้รับไว้ในแฟ้มตลอดหลายปีที่ผ่านมา หนึ่งในข้อความที่ผมชอบที่สุด มาจากอดีตสมาชิกคริสตจักรคนหนึ่ง ข้อความเขียนด้วยลายมือสวยงาม บนกระดาษก๊าซสีงาช้าง ที่ปั๊มอักษรย่อชื่อของเธอไว้ เธอเขียนมาขอบคุณที่ผมสละเวลาไปพบกับองค์กรชุมชนที่เธอมีส่วนช่วยนำ ซึ่งเป็นองค์กรที่เธอรักและผูกพันมาก เธอยังกล่าวถึงการแบ่งปันข้อคิดสั้นๆ เรื่องความกตัญญูที่ผมได้พูดคืนนั้นด้วย มันง่ายมาก เธอเขียน ที่จะมองข้ามพรนานับประการที่เราได้รับ อย่างที่คุณบอกไว้ เมื่อวานนี้ดิฉันหยุดคิดถึงบางสิ่ง ที่ดิฉันควรขอบคุณ ขอบคุณที่เตือนดิฉัน พระเจ้าได้ประทานสิ่งมากมาย ให้เราได้รู้สึกขอบคุณ แต่บางครั้งเหมือนกับเด็กๆที่ตื่นเต้นกับของเล่นใหม่ เราก็ลืมที่จะกล่าวขอบคุณ สดุดีบทที่100บอกเราว่า พระเจ้าทรงสร้างเรา และทรงดูแลเราเหมือนผู้เลี้ยงที่ดูแลฝูงแกะ ช่างเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่เราได้รับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสำนึกในพระคุณของพระเจ้าสำหรับพระพรที่ได้รับ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการแสดงความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้าผู้ประทานอย่างล้นเหลือแก่ข้าพงทั้งหลาย ให้ข้าพงทั้งหลายตระหนักถึงความจริงนั้น ขอบพระคุณสำหรับความรัก ความห่วงใยของพระองค์ และการทรงสถิตอยู่ด้วยในชีวิตของข้าพงทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ